กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้ก็เอา R15 มาขับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูหอใหม่กันนะครับ <laughs> วันนี้จะพาแฟนไปดูด้วยนะครับ แฟนก็ยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่ายังไม่ย้ายของนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับว่าหอใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะย้ายหอแล้วนะครับ จากที่อยู่หอเดิมมาประมาณปีนึงได้มั้งเนาะ จำไม่ได้แน่นอนนะครับ ว่าอยู่มาประมาณกี่เดือนแล้ว แต่ว่าช่วงท้ายๆนะครับ เน็ตเล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเล่นไม่ได้มาประมาณเกือบเดือนแล้ว คือไม่มีเน็ตเลยนะ เออคือเมื่อก่อนเนี่ยมันยังเล่นได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเล่นได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็จะมีเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ มันก็เริ่มเป็นปัญหาแล้วนะ เพราะว่าผมทำ YouTube มันก็ต้องอัพคลิปอะนะ ผมก็เลยเออไม่มีเน็ตมาเกือบเดือนแล้วผมก็อยู่ไม่ไหวแล้วนะ ผมก็เลยหาใหม่ดีกว่านะครับ ก็อยู่ที่เดิมนะครับที่เคยอยู่ตอนมาฝึกงานนะครับ ตอนนั้นเรียกได้ว่าเน็ตก็แรงอยู่นะ ก็เลยกลับไปที่เดิมดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราไปรับแฟนแล้วก็พาไปดูหอใหม่กันหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้หอใหม่ก็ยังไม่ได้มีของอะไรนะครับ ก็คือมีแต่ห้องเปล่าๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าห้องเปล่าๆเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เตียงแอร์นะครับ ห้องน้ำ <laughs> มีซิงค์ล้างจานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่หน้าห้องด้วยนะครับ เวลาเราเอ่อจะทำอะไรกับรถอะไรเงี้ย มันก็มีพื้นที่นะครับ เออ ดีดีชอบเลย <laughs> ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณแปดโมงกว่าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแฟนออกมายังนะครับโอเค ตอนนี้เรามาถึงที่ทำงานแฟนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแฟนออกมารอแล้วหรือยังนะ แน่ มาแล้วเว้ยทำเป็นไม่เห็น <laughs> วันนี้วันที่อะไรนี่ อ๋อวันที่สี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องหน่อยได้ป่ะ ห้องเรากดตังจ่ายค่าหอเก่า ตังเยอะจัง ได้เลย เราไปกันต่อนะครับ ไปดูหอกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> แต่ว่าหอใหม่มีแอร์แล้วนะครับ นอนเย็นๆ เปิดแอร์เย็นฉ่ำ แต่ว่าก็ก็ไม่น่าจะเปิดเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวค่าไฟเยอะนะครับ <laughs> เปิดแค่ตอนร้อนๆจริงๆนะ แล้วก็เปิดพัดลมเอานะกัน ก็นะครับเหตุผลที่ย้ายก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ มันมีอะไรหลายอย่างนะครับ เวลาตากผ้าก็ ที่นู่นมันจะแบบพื้นที่ไม่ค่อยมีนะครับ ที่นี่จะซื้อราวตากผ้ามาตากด้านนอกได้นะครับ จะจะเจอลมเจอแดดมากกว่านะครับ บริเวณหน้าห้องนะครับ อะไรนะ อยากกินทุเรียนอีกแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ใครเคยดูคลิปมาก่อนก็จะคุ้นนะครับ ถนนเส้นนี้นะ <laughs> แล้วก็ไปหอนะครับ โอ้ประตูรั้วเปิดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสแกน ไม่ต้องสแกน อะไรนะเขาเรียก เอ้ย ที่ที่คุ้นเคย เมื่อก่อนเราอยู่ห้องนู้น ฮะ เขาจดไว้แล้ว ตอนมาทำสัญญา เราไม่ได้ล็อก <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรนะ ถ้ากลัวดำก็เดินเข้าไปล้างเท้า อ่ะ เข้ามามี ประตูรั้ว เอ้ย ประตูมุ้งลวดนะครับ นี่ พัดลมตั้งคอมตรงไหนดีนะ ให้ตรงนี้ โต๊ะน่าจะต้องซื้อใหม่นะ มีตู้เสื้อผ้าสองตู้เลย เฮ้ย มันมีประตูด้วยเหรอ ข้างบน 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 เจนนะลูก เออว่ะ ไหนไฟไม่เห็นติดอ๋อเขาสับสวิตช์ลง ไหนดิ ไอ้นะมีซิงค์ นี่ไงไม่ต้องซื้อโต๊ะคอมแล้วเนี่ยตั้งข้างซิงค์ล้างจานนะ ล้อเล่น ไม่มีผ้าเช็ด อันนี้ในห้องนะครับ สับสวิตช์ไฟ บ้าเหรอ
เอ้าก็หนูได้ยินเธอพูดแบบนั้นอ่ะ
ล้อเล่น แต่ตู้เสื้อผ้ามีสองเลยเหรอ
ก็คนละตู้ ตู้หนูก็เอา เท่ากันปะวะ
ไม่เท่านี่ใหญ่กว่า
นิดเดียวแต่เหมือนหนูจะต้องใช้คนเดียวสองตู้เธอแขวนข้างนอกนี่ไงโต๊ะ
โต๊ะคอมมันเล็กไปตั้งคีย์บอร์ดก็เต็มเลยเนี่ย เออตัดเงี้ย ซื้อโต๊ะใหม่ หรือไม่ก็ใช้โต๊ะนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็เอาเคสไว้ข้างล่าง นี่ประตูมันมันพังเดี๋ยวเขามาซ่อมให้วันอาทิตย์
มันเป็นไรอะ
มันผุ
อ๋อมันผูก
ฝักบัวไม่ค่อยแรงเหมือนที่นู่นนะ ได้อยู่ ไปเดี๋ยวย้ายมา วันไหน
วันอาทิตย์ไง
ได้เลย
ประตูของใช่ไหมแล้วชอบเปิด
โอเคห้องใหม่เป็นไงบ้างโอเคนะครับตอนนี้ก็จะไปหาอะไรกินกันนะครับตอนเช้า แฟนบอกว่าจะไปหาอะไรกินที่โลตัสนะโอเคจัดไปนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็พาไปดูหอนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปกินข้าวกันนะครับ ไปเลยเฟรมไคเซอร์ โอเคนะครับตอนนี้ถึง Tesco Lotus กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ กินข้าวเช้าที่ Tesco Lotus นะครับนี่ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ Tesco Lotus นะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับมื้อเช้ามื้อเช้า นี่เพิ่งล้างเมื่อคืน เอ่อถ่วงล้อน่ะเวลาเปลี่ยนยางให้น้ำหนักมัน balance กัน ตะกั่ว
ไม่เปลี่ยนอีกรอบ
ถ้ามีตังก็เปลี่ยน มีแหละแต่ว่าไม่เปลี่ยน เขาไม่ทำอย่างอื่น <laughs> ไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ เอามาดูเลยซื้ออะไร
อืม อุ้ยทำไมมันขาดอ่ะมันตรงเจาะ
ทำไมซื้อแพงจังสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะ
มันออกทั้งทีอ่ะไม่เป็นไรหรอกนานๆกินที
โอเค
อืมเธอไม่อยากกินใช่ไหมฉันจะได้กินคนเดียว
มีสองร้อยบาทเนี่ย โอเคเลย
หืม
น่ากินจังเลย
ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
โอเคนะครับ กินข้าวกันดีกว่า บ๊ายบาย
ไม่ค่ะ
บ๊ายบาย ข้างในหลอกว่ะ ข้างในหลอกว่ะ เฮ้ยแน่นอน ผิดดอก เอา อันไหนกุญแจ R สิบห้า
ไปนะ
ไปเลย
หืมนี่
รู้ได้ไง
เอ้า ไปแล้วนะ
ไปดิ
ไปไม่พ้นตรงนี้หรอก
ทำไมไม่พ้นนะ
ล้ม
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเข้าห้องแล้วนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยแฮะ อันนี้ก็เป็นหอเก่าเรานะครับ ก็อยู่อีกประมาณวันสองวันนะครับ ก็จะออกแล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ย้ายออกวันอาทิตย์นะครับ อีกสองวัน โอเค ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ